เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบหก นางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตรักษาการประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.แสดงความเห็นผ่านนเฟซบุ๊กส่วนตัวถ้าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วคนเสื้อแดงจะมีปฏิกิริยาอย่างไรโดยระบุว่าคนเสื้อแดงที่เป็นเพียง เอฟ ซี พรคเพื่อไทยไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรหรือมีแนวทางอย่างไรก็จะให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูคำถามคือคนเสื้อแดงจะมีปฏิกิริยาอย่างไรและคิดอย่างไร ถ้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทย ทยสร้างชาติ เพราะคนเสื้อแดงเกิดขึ้นมาจากการต่อต้านรัฐประหารต่อต้านผลพวงการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในเวลานั้นคนโหวตโนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มี สิบ ล้านคนคนเสื้อแดงจริงจะยืนอยู่กับหลักการในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนและไม่สนับสนุนผลพวงการทำรัฐประหารไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจรัฐประหารแต่ก็มีคนเสื้อแดงจำนวนมากเป็น เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยมายาวนานควบคู่กับการต่อสู้ตามหลักการประชาธิปไตยและก็มีคนใส่เสื้อแดงที่ไม่เคยผ่านการต่อสู้ใดๆเพิ่งมาเป็น เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยเท่านั้น ปัจจุบันมีทางเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยอื่นคือพรรคอนาคตใหม่ที่ต่อมาคือพรรคก้าวไกลโดยคนเสื้อแดงยึดฝ่ายประชาธิปไตยเป็นหลักแต่เปลี่ยนพรรคการเมืองที่สนับสนุนก็มีเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคนเสื้อแดงจริงก็จะยึดหลักการฝ่ายประชาธิปไตยเป็นสำคัญเพราะต่อสู้มายาวนานและเจ็บปวดกับการสูญเสียและการถูกกระทำต้องการให้ประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตยจริงที่อำนาจเป็นของประชาชน ทั้งนี้สวสองร้อยห้าสิบคนและปฏิบัติการขององค์กรอิสระและอื่นๆที่จัดการกับผู้แทนราษฎรขัดขวางอำนาจประชาชนคือปฏิปักษ์ของฝ่ายประชาธิปไตยจริงนี่เป็นความชอบธรรมของผู้ออกมาต่อต้านสวและองค์กรอิสระซึ่งต่อไปอาจมีเหตุการณ์เลยเถิดจนมีการยุบพรรคลงโทษพรรคการเมืองนักการเมืองอย่างไม่สมเหตุสมผลอีก นี่จึงไม่ใช่เรื่องการทะเลาะติ่งส้มติ่งแดงเพราะปฏิปักษ์ตัวจริงในขณะนี้คือสวสองร้อยห้าสิบคนแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยพลิกขั้วก็แปลว่าพรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคสนับสนุนการสืบทอดอำนาจคสช.คนเสื้อแดงที่ยึดหลักการฝ่ายประชาธิปไตยคงต้องยอมรับภาวะเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองย้ายขั้วตรงข้ามไปแล้วคงโบกมืออำลาและอาจแสดงความไม่พอใจเพียงใดยังคาดเดาไม่ได้ แต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นยังจับขั้วแปดพรรคเดิมแล้วเพิ่มเติมบางพรรคเข้ามาก็น่าจะเป็นวิธีทางที่คนเสื้อแดงอุดมการณ์ยอมรับได้